วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วค่ะ เพราะว่าหว่านข้าววันนี้ค่ะ ใช้มือค่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักร จำนวนตรงนี้ 4 ไร่กว่าค่ะ ถ้าใช้ในการหว่านก็ประมาณ 15 ถึง 20 กิโลต่อไร่ค่ะ ป้องกันข้าวไม่งอก หลังจากที่หว่านเสร็จแล้วก็จะมีรถมา เขาเรียกมาทำอะไรนะ หลังจากที่หว่านเสร็จแล้วอะ มาอะไรนะ <laughs> หว่านเสร็จแล้ว อ๋อ ปั่น โอ้ย ลืมค่ะ เป็นชาวนาลืมได้ หว่านเสร็จแล้วก็ต้องปั่นค่ะ เพื่อให้ละเอียด เพราะว่าหญ้าก็จะได้ตาย ข้าวก็อาจจะได้งอกค่ะ วันนี้ 4 ไร่กว่าก็ใช้ประมาณ 4 กระสอบมัดปากเล็กๆ ค่ะ วันนี้ก็มาสองท่านเลย สามีภรรยา ส่วนบนคะนาก็จะปลูกต้นมะขามค่ะ ป้องกันแสงไฟ เมื่อปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องแสงไฟค่ะ เพราะว่าข้าวหอมมะลินั้นเป็นข้าวที่ไวแสง ถ้ามีแสงสว่างก็ไม่สามารถที่จะตั้งท้องได้เร็วค่ะ มีแบบนี้ด้วย ก็เลยพยายามซื้อต้นไม้มากั้นบนคะนาค่ะ ป้องกันแสงไฟ นี่ค่ะ ต้นมะขามประมาณ 1 เดือนแล้วค่ะ ไม่มีตายสักต้นค่ะ มะขามเปรี้ยว นี่คือข้าวค่ะ เตรียมที่จะหว่านในแปลงนี้ วิถีชาวนา